Test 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 โอเคครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่ผ่านทางเข้ามานะครับวันนี้ก็อยู่เกมเจ็ดบาปนะครับแน่นอนนะครับผมวันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับผม Arena Hero นะครับผม map ใหม่นะครับหรือว่าเป็นเขาเรียกว่ามีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะนะครับนะสำหรับผู้เล่นใหม่เองเนี่ยก็น่าจะเป็นระบบที่อ่าระบบที่ใหม่ไปเลยนะครับแต่ว่าถ้าผู้เล่นเก่าเนี่ยก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับผมวิธีที่ทำให้เราเนี่ยได้เหรียญเยอะที่สุดแล้วกันนะครับนะอ่าโอเค ระบบใหม่นี้นะครับผมมันก็จะเป็นระบบนะครับที่เราสามารถเลือกลงนะครับระดับไหนก็ได้นะครับสามระดับนะครับก็คือนะครับผมนะเช่นนะครับเราเนี่ยลงนะครับผมหรือมีทีมที่กด ซี ซี ได้นะครับสำหรับทีม Challenger นะครับเราก็เลือก Challenger หนึ่งทีมนะครับอ่ะ ครับ ทีนี้นะครับผมหลังเราหลังจากเรานะครับลง Challenger นี้เสร็จแล้วนะครับเรามีทีมข่มนะครับผมระดับ สามแสนสี่หมื่น แค่ทีมเดียวเนี่ยเราก็เลือกอันถัดไปนะครับเป็นระดับอื่นนะครับเดี๋ยววนกลับมาที่เลือก Challenger ก่อนคือเจ้าตัวเขาเรียกว่า Challenger ระดับขึ้นไปนะครับมันเนี่ยจะมีค่าพลังสูงสุด สามสี่ศูนย์ นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนะสมัยนี้นะครับด้วยความที่ Arena Hero เนี่ยเราเปิดหลังเล่นลำบากมากนะครับหรือถ้าเปิดหลังเนี่ยก็ต้องเล่นค่อนข้างที่จะหลายทีมเพื่อที่จะเคลียร์นะครับผมนะเหมือน guild war นึกออกไหมถ้างั้นนะครับผมนะผมเชื่อเพื่อนๆนะครับผมน่าจะมีสักหนึ่งทีมที่จะสามารถดัน ซี ไป สามสี่ศูนย์ ได้เพราะฉะนั้นนะครับก็อาจจะลองเลือกลีกที่สูงที่สุดไว้ก่อนสักหนึ่งลีกนะครับเพื่อที่จะเอาเหรียญให้มากที่สุดนะครับเหรียญรางวัลเนี่ยมันก็จะมากตามนะครับผมนะระดับที่เราเล่นนะครับ Challenger นะครับผม Champion Master Platinum นะครับนะโอเคถ้าอย่างนั้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นนะครับผม Challenger นะครับทั้งสามบ้านเลยแล้วก็เวลาเพื่อนๆถามว่าพี่ครับผมลงไม่ไหวครับเพื่อนๆก็แค่ลดระดับลีกลงมานะครับแล้วก็ลงนะครับผมกด ซี ซี ให้ได้เท่านั้นพอนะครับโอเคนะครับอ่ะโอเคไปบ้านแรกกันครับผม บ้านแรกนะครับผมก็มีทีมทูตนะครับผมทีมไม่ระบุนะครับแล้วก็ทีมเทียนะครับตามด้วยนะครับผมมาแล้วก็เจ็ดหายนะนะครับหรือมนุษย์อีกทีนะอ่ะโอเคไปทีมที่ผมจะใช้นะครับผมผมจะใช้เป็นพาม <laughs> ว้าวไปเลยนะอาร์เธอร์ป่าไลซอสแล้วก็เพอร์ซิเวลนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเป็นอุปกรณ์สักนิดหนึ่งนะอุปกรณ์เนี่ยทุกตัวนะครับก็ใส่เป็นเลือดนะครับผมนะเลือดป้องหมดเลยนะครับยกเว้นป่าเนี่ยจะใส่เป็นโจมคีนั่นเองนะครับอ่ะโอเคผม ซี ซี ผมเปิดก่อนนะครับย้ำนะว่าถ้าเพื่อนๆนะครับผมเปิดก่อนไม่ได้เนี่ยก็ให้ลดระดับ Challenger มานะครับนะอ่ะโอเคลุยกันเลยครับผมโอเคผมป๋าจับมือไปหนึ่งทีนะครับแน่นอนละมาแล้วเริ่มต้นมานะผมง่ายมากนะครับด้วยความที่เรามีแลนสล็อตอยู่เนี่ยเราสามารถฆ่าได้หนึ่งตัวแน่ๆนะครับวิธีเล่นก็ไม่ยากนะครับผมนะใช้ป๋าเดียวป๋าหมู่นะครับผมนะหรือป๋าเดียวแล้วก็แลนสล็อตเดียวก็ได้นะครับเพื่อเอาชัวร์นะครับนะแล้วก็แลนสล็อตหมู่นะครับผมก็จะฆ่าได้อย่างน้อยหนึ่งตัวแน่ๆนะครับ อ่าไม่ใช่อย่างน้อยหนึ่งตัวแล้ว <laughs> อย่างน้อยนะครับนะก็น่าจะสองตัวแล้วครับผม โอเคไม่ตาย <laughs> ผมขอโทษดูถูกมากเกินไปหน่อย อา แต่ทีมทูตที่ขาดคิงไปนะครับ ก็เหมือนนะครับผม damage ที่ไม่ออกอาวุธ <chuckles> มันก็เป็นนะครับผมนะ ตัว damage ที่ไม่มีอาวุธเท่านั้นแหละนะ โอเค อันนี้เราก็ซัดไปเลยนะผม ส่องการ์ดสักหน่อยนะผมล้างดีบง debuff นะครับ ไม่ใช่อะไรหรอก ไม่รู้จะ <chuckles> ไม่รู้จะเหลือไว้ทำไมนะ อา โอเคครับผมนะ อันนี้ก็ผมก็จะซัด เอ่อ จริงซัดอะไรก็ซัด ซัดไป <chuckles> ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว อันนี้ก็ทีมทูตก็ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรยากเลยนะ โอเคครับผมใช้นี่รับไปหนึ่งทีนะครับผม แล้วก็แน่นอนนะครับผม ธนู Archer ไป เรียบร้อยครับผม เด้ง damage สักทีนะ เปี้ยเข้าให้นะ อะ โอเคครับผม ทีมทูตก็ประมาณนี้เลยไม่ยากใช่ไหม จริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเราใส่การ์ดทูตมานี่ก็น่าสนใจนะ แต่ผมใส่การ์ด เอ่อ ของมนุษย์ที่เพิ่มพลังโจมตีจะดีกว่านะครับ เพราะว่าฝั่งเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีตัวแปะ อ่า ถุย ตัวแปะ debuff ค่อนข้างน้อยนะครับนะ อะ ฮึบ ปึ้ง ปึ้ง นะครับผมนะ จริงๆเนี่ยเจ้าตัว Lancelot เนี่ยลงแบบลง พี วี เอาแบบลง Guild War หรือว่าลง Challenger เนี่ยค่อนข้างดีมาก เพราะว่าเจ้าตัว passive มันเนี่ยยิ่งตัวละครที่โดน damage เยอะเนี่ย มันก็จะทำให้ไอตัวที่เราเล็งเนี่ยโดน damage ได้เยอะยิ่งขึ้นนะครับนะ อ่า โอเค มาลองกับทีมนี้กันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ อา จับมือไปก่อนหนึ่งทีแล้ว <chuckles> โอเค โดนแน่ ผมเพิ่งสังเกตว่าตัวละครผมตามันแบบว่า ตามันทะลุแสง อ่ะ โอเคครับผม ผมจะเล่นเหมือนเดิมนะ ผมก็จะนะครับผมนะ ใช้เป็นป๋าต่อยนะครับเนาะ แล้วก็ เอ่อ อันนี้ผมจะใช้ป๋าหมู่นะครับ แล้วก็ Lancelot หมู่ไปเลยนะครับ เพราะว่ากลัวซับหนอกจะตายก่อน <chuckles> ล้อเล่นแน่ เราก็จะลด damage หน่อยดิ ใช่ปะล่ะ โอ้ ต้องโชว์ Lancelot หน่อย เดี๋ยว โอ้โห ป๋าหมู่ไปแล้วแบบ เฮ้ย ป๋าหมู่ ป๋าเดี่ยว โอ้ <chuckles> โคตร เดี๋ยวป๋าเดี่ยว Lancelot เดี่ยวแล้วตายทำไงขึ้นมานะ ไม่ได้โชว์ธนูเลย อ่ะ โอเคครับผม ข้อ easy นะ อื้อฮือ ยิง Percival ด้วย ตัวที่มี damage เด้ง แต่ยิงไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ย damage ไม่เด้ง <chuckles> โอ้ easy นะครับนะ อ่ะ โอเคครับผมนะ อันนี้เราก็ขอส่องการ์ดสักนิดนึง <chuckles> ชอบเหลือเกินการส่องการ์ดเนี่ย อ่ะ เอ่อ จริงๆก็ สับไปได้เลยนะ เพราะว่าอาร์เธอร์มันแปลงร่างเคออสแล้วนะครับ ก็จิ้มตูดไปนะ โอเค จิ้มตูดไป <chuckles> เพี้ย เพี้ย เรียบร้อยครับผม ง่ายปะ easy นะ ค่อนข้างที่จะแบบว่า แหม โอเค ไปต่อเลยครับผม ต่อไปครับผมก็เป็นทีม เจ็ดบาปนะ ไม่ใช่ทีม เจ็ดบาป โทษ ทีมของ เอ่อ เจ้าตัวเทียนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยนะครับ แล้วก็เมื่อก่อนตอนที่เป็น Arena Hero สมัยก่อนเนี่ยกรีดร้องกันเยอะแยะมากมายนะ ตอนนี้นะครับ <chuckles> อยากจะหัวเราะ เอาไปเลยเทีย ได้ข่าวว่าโหดแล้ว ผมว่าป๋าต่อยก็ตายแล้วมั้ง อืม เรียบร้อย ก็ต้องบอกว่าทีมนี้มันบางนะ ยิ่งไม่มีนานาชิด้วยเนี่ย โอ้โหนะ ผมว่าโดนธนูอาร์เชอร์ไปก็น่าจะ <laughs> โอ้โหลูกคอไปชอบใช่ไหมชอบวันนี้ <laughs> โอเค ไปต่อเลยครับผมเนี่ย run แบบเร็วๆ easy นะ ค่อนข้างที่จะง่ายนะ นี่ทีมปวดหัวจริงๆ มันคือทีมนี้เว้ย เดมิอุส เกลด้านะครับ แล้วก็ดัตเนี่ยเนี่ยทีมปวดหัวของแท้นะครับ อ่ะ มาดูกันครับผม โอเคครับผมต้องย้ำก่อนนะว่า ถ้าถามว่าให้เล็งตัวไหนนะครับนะ ถ้าถามว่าให้ผมเล็งตัวไหนนะครับผมแหมคือเกลด้ามันก็คือเกลด้าวันยังค่ำนะ ผมไม่รู้จะสรรหาคำด่ายังไงมันดี <laughs> ไอ้มะเร็งโอ้โหไอ้โรคพิษภัยนะครับนะ ซัดไปก่อนเลยครับเกลด้านะครับยังไงก็เป็นมหันตภัยนะครับร้ายแรงนะครับที่เราไม่ควรจะมองข้ามนะครับแล้วก็ไม่ควรให้มอนเนี่ยเก็บ stack จนถึง สี่แสนอยู่ดีนะครับไม่ว่ามันจะโดน nerf หรือว่าไม่เชิงโดน nerf ไม่ว่ามันจะโดนตัวแก้ทางมาขนาดไหนก็ตามแต่นะครับนะแต่ยังเป็นตัวที่ผมเนี่ยไม่อยากจะเสี่ยงจริงๆนะอ่ะโอเคครับผมนะ มาแล้วลึบๆๆโอเคนะครับแล้วก็ Inferno มาแน่นอนนะครับผมแต่ว่าเราเนี่ยมี Percival ไงนึกออกไหมเราเด้งเลือดได้เอาไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีก แต่ไม่เป็นไรแหมอย่างกับเราจะกลัวเนี่ยเพราะว่าอะไรนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยมีเจ้าตัวของนะครับของการ์ดแป๊บมีเจ้าตัวของนะครับผมนะ Percival อยู่นะครับเราก็สามารถฮิลได้นะครับไม่มีปัญหานะครับแล้วก็จิ้มตูดไปหนึ่งทีนะครับโอเคไอ้นี่รับไปก่อนหนึ่งทีนะครับผมใส่ดัตนะครับผมแล้วก็มือตบฮิลให้ทั้งทีมนะครับผมและแน่นอนครับผมนะอาเธอจิ้มตูดไปก็น่าจะเรียกโอเคโอเคไม่จบใช่ไหมไม่จบใช่ไหม <laughs> ไม่จบใช่ไหมเดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้ารอบหน้าโอเครอบหน้ารอบหน้าโอเคครับผมนะตอนนี้ debuff เต็มหัวแล้วนะครับแล้วก็เพอร์ซี่โดนตบไปหนึ่งทีนะครับผมไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกเหรอโอ้โหมันจะแย่เพราะว่าไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคถึงแล้ว <laughs> โอเคครับผมถ้างั้นผมก็ขอใช้เพอร์ซี่นะครับในการฮิวเลือดหน่อยแล้วกันนะแล้วก็เอ๊คือเพอร์ซี่ตอนนี้มันแรงมากๆนะครับแล้วก็อืมถ้าผมเอาให้ชัวร์นะผมสับเดี่ยวอย่างน้อยเอาตัวนึงก่อนแล้วกันนะแต่ก็ทีมนี้ไม่ยากหรอกนะครับโอเคเรียบร้อยครับผมเพอร์ซี่ฮิวทั้งทีมนะครับผมแล้วก็ตบไปเพอร์ซี่ก็ฮิวทั้งทีมอยู่ดีนะครับนะค่อนข้างที่จะ easy เหมือนเดิมนะครับอ่ะด่านแรกก็ประมาณนี้นะครับผมนะไปต่อเลยทีมสุดท้ายแล้วครับทีมเจ็ดไหนะที่โคตรบางนะไม่รู้จะบางยังไงทีมนี้ <laughs> ผมบอกเลยนะบ้านหลังแรกถ้าเล่นตามทีมผมนะไม่ว่าจะเป็นลีกไหนก็ตามแต่นะครับค่อนข้างที่จะ easy พอสมควรเลยนะอ่ะโอเคครับผมมาออกการ์ดกันครับอันนี้จริงๆผมไม่อยากจะพูดเลยว่าเราหมู่ไปเลยก็ได้ <laughs> เอ่ออ่ะหมู่หมู่ไปให้จบไป โอ้ช่างมันเถอะ มูมูมูไปครับผมแล้วดูความแรงของมันนะ เปี้ยเปี้ยนะครับผมนะ ปาครับผมมูไปอีกหนึ่งทีนะครับ สเวอร์แล้วก็นะครับผมแลนสล็อตนะครับยิงนะผมปึ๊บ อื้อฮือ เกือบตาย ไม่น่าเลย <chuckles> ไม่น่าพูดเยอะแต่ก็ล้างมาก่อนนะครับผมนะ แต่ก็น่าจะทำอะไรไม่ได้นะเพราะว่าถึง damage ทีมนี้จะจัดจ้านนะครับแต่ว่าใส่ยูริมาเนี่ยไม่น่าจะมีผลเท่าไหร่นะครับนะ ยูริตันกันเอ่อกัน critical อ่ะแต่ฝั่งเราก็จะโดน damage ลดน้อยลงด้วยนะเหมือนเป็นทีมแจกนะครับที่ให้ผู้เล่นเนี่ยเล่นได้ง่ายยิ่งขึ้นนะ อ่ะโอเคครับผมไป เรียบร้อยครับผมนะ แล้วก็ต่อยไปหนึ่งทีเปี้ยเปี้ยเรียบร้อยครับผมปิดด้วยนะครับผมนะ อัดเทว่าจบ <chuckles> เรียบร้อยครับผมนะ easy อยู่นะ เออค่อนข้างที่จะแบบอื้อฮือง่ายมากนะครับก็ได้รับแปดสิบเหรียญไปนะครับอ่ะโอเคครับผมไปดูหลังที่สองนะครับผมจะเล่น Challenger หมดเลยนะเพื่อนๆก็ไป adapt กันนะครับนะแล้วก็จะเล่นตามผมเลยหมดเลยก็ได้นะครับแล้วก็ไปดูว่าเราเนี่ยสามารถลดระดับลีกมาได้หรือเปล่านะครับโอเคในส่วนของบ้านที่สองนะครับผมก็จะเลือกเป็น Challenger เหมือนเดิมนะแล้วก็ทีมที่ผมจะเล่นนะครับก็คือทีมมารนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูนะผมว่าทีมมารจะเป็นยังไงนะครับไปลองดูกันครับ มาแล้วโอ้โหนี่แหละมารเจอมารนะครับการ์ดมารเนี่ยจะไม่ได้ผลนะเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆจะใส่การ์ดโจมตีมันก็ได้นะ อ่ะโอเคครับผมมา เราก็จะ Inferno ไปก่อนนะครับตามด้วยดัตนะครับแล้วก็เกลด้าปาดเก็บงานไปนะครับนะ Inferno ไปหนึ่งที นะครับผมแล้วก็ดัตนะครับผมนะเฮียเข้าให้ <chuckles> โอ้มันช่างง่ายได้เหลือเกินนะครับนะ โอ้โห แม่หมู่สาม easy มากนะครับอ้าวไปต่อเลยครับผมสำหรับทีมนี้นะ เขาบอกว่าบ้านมาเนี่ยถ้าเพื่อนๆใช้อันนี้ก็ค่อนข้างง่ายๆนะอ่ะโอเคมา เจอกับทีมนะครับผมคิงนะครับ โอเค ทีมคิงนะครับผมโอเคเล่นเหมือนเดิมเลยก็ได้นะ Inferno นะครับผมแล้วก็ดัตนะครับตามด้วยเกลด้านะครับผมปาดหมู่ไปนะ Inferno ไปก่อนนะครับผมเพื่อเก็บ stack ให้เกลด้านะโอ้โห แล้วก็ดัตนะครับผมซัดไปอือหือ one turn kill หมดเลยนะเอาเรื่องจัดนะเนี่ย เรียบร้อยครับผมโอ้โห easy ปะโคตร easy นะ อ่ะ เรียบร้อยผมไปต่อเลยนะ แล้วก็นะครับผมมาเจอกับทีมเจ็ดบาปนะซึ่งก็ไม่เห็นนานแล้วนะ ทีมงานจัดมาให้นะครับสำหรับแย้ทีมเจ็ดบาปลองดูซิ ทีมเจ็ดบาปจะเป็นยังไงครับผมมา โอเคทีมเจ็ดบาปนะครับผมอินโฟโนเหมือนเดิมเลยเราจะลองเหมือนเดิมนะครับว่าจะ one turn kill ได้หมดหรือเปล่านะครับนะ อินโฟโนไปหนึ่งทีไม่น่าเหลืออะไรเงี้ย <laughs> ไม่น่าเหลือแล้วอืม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 โอเค step เดิมนะน่าจะรูปเกมเดิมด้วยซ้ำไปนะครับเรียบร้อยครับ <laughs> ไม่น่ารอดเหมือนเดิมนะ โอเค ไปกันต่อเลยนะครับนะ อ่ะ โอ้โห มีครับมีซับนอกน่าจะลำบากนิดนึงแต่ก็คิดว่าไม่น่าจะเกินมือสำหรับทีม damage หนาๆอย่างเรานะอ่ะโอเคมาลองดูกันผมไหมว่าจะ damage หนาแค่ไหนนะครับสำหรับทีมเรานะก็เป็นอินโฟโนนะครับตามด้วยดัตนะครับแล้วก็เกลด้าเหมือนเดิมนะครับผมว่าไม่น่าเหลือเพราะว่าเขาไม่มีนานาชินะ แล้วก็ของเราเนี่ยน่าจะแรงใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเพราะว่าดัตเองก็ใส่โจมตีมาอย่าง <laughs> โอ้โห ไม่น่ารอดนะเรียบร้อยครับผมโอ้โหก็ อีกแล้วนะ one turn kill ยาวๆไปนะครับค่อนข้างที่ง่ายนะเอาจริงนะ อ่ะโอเคครับผมมาทีมต่อไปเป็นทีมมนุษย์นะครับซึ่งอืม ไม่ถึกด้วยนะเออเกมใส่ทีมที่มัน ไม่ค่อยจะถึกนะขอโทษนะ อืมก็ เล่นเหมือนเดิมกันตาม step เดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะ เป็นอินโฟโนไปก่อนเลยหนึ่งทีนะครับนะ โอเคเห็นไหมไม่ถึกเลย <laughs> โอเคนะครับ อ่ะจบแล้ว เรียบร้อยครับผมเนาะเรียบร้อยครับผม อ่ะโอเคครับผมเรียบร้อยครับก็เป็นอีกด่านหนึ่งนะครับที่ง่ายมากๆนะโอเคไปบ้านหลังสุดท้ายกันนะครับผมของระดับ Challenger นะครับผมนะกดไประดับอัศวินนะครับผมแล้วก็เริ่มการต่อสู้ได้เลยนะครับอันนี้เราจะใส่เป็นทีมไม่ระบุแทนละเพราะว่าเหลือทีมเดียว <laughs> และแน่นอนครับผมน้องมิลินออกทำการนะครับน้องมิลินผู้ที่ก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากนะ <laughs> น้องมิลินเราก็ <sighs> โอเคครับผมนะอันนี้แนะนำนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะคิดว่าตัวเองนะครับผมไม่สามารถปิดในวันหนึ่งคิวได้ครับทีมมิลินนะครับก็ใส่ซับนอกไปเพื่อเพิ่มพลังป้องกันก็ได้หรือว่ายูยูก็ได้นะครับนะแต่ผมเนี่ยนะครับก็จะใส่เป็นตัวอื่นไปนะครับเพื่อจะรีด damage นะครับนะจะใส่เป็นนาเบลนะครับผมแล้วก็เจ้าตัวคาบิล่านะครับเพื่อรีด damage ยิ่งขึ้นนะครับนะแต่จริงๆเนี่ยใช้เป็นตัว ซับนอกก็ได้นะครับมันก็จะทำให้ทีมเราถึกยิ่งขึ้นนะครับนะอ่ะของก็ประมาณนี้เลยนะครับอ่ะลองดูกันนะผมมารีบจบรีบไปคลิปจะได้ไม่ยาวนะแต่ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ดูจนถึงตอนนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะแล้วเดี๋ยวเราจะมีเกมใหม่ๆหรือว่าคอนเทนต์ใหม่ๆมาก็รอดูกันนะครับโอเค อันนี้นะครับทีมก็ถามว่าเล่นยังไงใช่ไหมพ่อหนุ่มโอเคเดี๋ยวโชว์ให้ดู อัพ rank ก่อนเลยนะครับผมนะตามด้วยนะครับนาบิลแกมมานะครับผมนะเอ่อแปะสายฟ้าไปนะครับแล้วก็หมู่นะครับเนี่ยนี่เนี่ย เพื่อนๆก็ไม่น่าจะแปลกใจนะคิดว่าน่าจะโดนมิลินตบใน PVP เหมือนเดิมนะครับนะ มิลินที่มากับเกลด้าแล้วก็มากับเคาน์เตอร์นะครับก็เหมือนมิลินตีบวกห้าสิบ เพี้ยเข้าไปโอ้โห อะไรมันช่างง่ายได้แต่นี้ <laughs> นะก็เนี่ย ไปต่อเลยครับผมนะคือ one turn kill ล้วนๆนะครับไม่มีไม่มีแบบว่าเออ turn สอง turn นะ <chuckles> แน่นอนครับผมมิลินตีบวกอาวุธมาขนาดนี้นะครับมากับทีมที่ใช่แล้วก็ตัวละครที่ใช่นะครับนะมันจะไม่ easy ได้ยังไงนะครับ ลุยต่อไปเลยครับผมจะทีมเจ็ดบงเจ็ดบาปเจ็ดอะไรแปดบาปก็ตามแต่นะอัพ rank ไปหนึ่งทีก่อนเลยตามด้วยนะครับ Twin Mystical Magic Electronia <chuckles> ชื่อยาวชิบหาย ปุ๊บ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 อื้อหือกูต้องเปลี่ยนชื่อเกมแล้วเป็นเกมมิลิน <chuckles> มิลินแปดบาปนะครับหรือว่ามิลินหนึ่งบาปนะครับเพราะว่ามีตัวเดียวนี่ โอเคครับผมมาถึงทีมทูตแล้วนะค่อนข้างที่จะว่องไวนะ <chuckles> ว่องไวกว่าทีมปกติเยอะนะครับนะ อ่ะโอเคครับผมมาทีมทูตนี่ก็ one turn kill เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีทีมทูตใส่การ์ดทูตอะไรก็ตามแต่นะไม่น่าจะเอามิลินอยู่นะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ จะเอามิลินอยู่นี่มันต้องแบบว่าต้องมีตัวละครที่แบบเพิ่ม stack หรือว่า passive เพิ่มป้องกันประมาณ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าตอนนี้ทีมไม่ระบุก็ค่อนข้างที่จะเน้นไปทาง damage ค่อนข้างสูงนะถึงแม้ว่าจะตัวบอบบางก็ตามแต่อื้อหือ สงสารฝั่งตรงข้ามวะ <chuckles> ยังอุตส่าห์สงสารฝั่งตรงข้ามนะครับโอ้โห ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับนะอ่าโอเคผมมาดูสำหรับทีมนะครับที่มีซับนอกบ้างนะครับแต่ว่าทีมนี้ก็มีแค่ซับนอกอะเนาะแล้วก็ยังไม่ใส่นานาชิมาด้วยนะครับหรือว่าไม่ใส่คาเมล่าวะนะแน่นอนว่าไม่ใส่พวกนี้มาเนี่ยตัวค่อนข้างที่จะบอบบางไงนะเอาไหวหรือเปล่าไม่แน่นอนมันไม่ไหวอยู่แล้ว <chuckles> หาอะไรพูดไปเรื่อยอย่างนั้นแหละนะครับแล้วเอาอัพ rank ไปก่อนหนึ่งทีโอเคมิลินนะครับผมนะแล้วก็ทวีมิสไมเมจิกอิเล็กโทรเปีย <chuckles> แล้วก็ธรชาติคำรามอื้อหือ วันหนึ่งคิวหมดเลยนะ <sighs> คือจะเอาอะไรไปสู้ว่าแบบหมายถึงว่าบอทฝั่งไหน อ่าโอเคผมมาสำหรับทีมมนุษย์มีอาร์เธอร์ด้วยนะมีอาร์เธอร์แล้วทำไมเบ๋อมีอาร์เธอร์เปิดหลังนี่ไม่โดนโดนนะโดนนะ <chuckles> มีอาร์เธอร์โดดหลังโดนนะโดนนะโดนนะโอเคมา เหมือนเดิมครับผมนะไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะ โอเคเอ้ยใช้ใช้การ์ดผิดเดี๋ยวได้พูดแน่ใช้การ์ดผิดเนี่ย อ่ะโอเคลุยครับผมนะอัพ rank นะครับผมให้มิลินไปหนึ่งทีนะครับผมแล้วก็เอ่อ Twin Maximize Magic Electropia แล้วก็ธรรมชาติคำรามไปหนึ่งทีอื้อหือเรียบร้อยนะครับผมเหลือ damage แล้วเด้งไป อ้าว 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 โอ้ อุตส่าห์วันเดินคิวตั้งนาน อะไร อะไร เนี่ยความโกงมิลินโกงชิบหาย โกงสัสสัสโกงเอาจริงผมก็เกลียดมัน <laughs> ดูดิ แกทำมิลินตัวเหรอ มึงโดน เดี๋ยวมึงโดน เดี๋ยวมึงโดน ฆ่าก่อนหนึ่งตัว อัพแรงเลย แล้วก็มิลินไป ตับเน้นๆนะครับนะ เว้น <laughs> อัพแรงไปก่อนเลยนะครับผม อัพทั้งตี้นะครับนะ มิลินขั้นสาม มึงรอดได้ก็ลองดูเซ่ อือหือ ลิเลียบอกกูยังไม่ทันทำอะไรเลย <laughs> โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Arena Hero นะก็ลองดูนะครับย้ำอีกทีนะครับอันนี้ก็เป็นทีมที่ผมเล่นนะครับแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกลีกที่รองลงมาได้แล้วก็มีทีมไหนที่มันเหมือนผมนะครับหรือเล่นประมาณผมเนี่ยก็สามารถเลือกลีก Challenger ได้ถ้าเรา ซี ซี มากกว่านะครับเลือกสักหนึ่งบ้านก็ยังดีนะครับอย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้รับนะครับผมนะรับของทีมมากขึ้นนะครับสำหรับแต่ละบ้านนะครับนะอ่าโอเคครับผมนะก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับคอนเทนต์นะครับที่เป็นคอนเทนต์ของ Arena Hero นะก็ลองดูครับเพื่อนๆเนาะก็เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับนะแต่ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ดีของแย้นะที่แย้ให้เลือกแบบนี้นะครับเพราะว่าแน่นอนแหละคนเล่นใหม่หรือว่าคนที่เพิ่งมาเล่นหรือว่าคนที่เพิ่งกลับมาเล่นนะครับเขาก็จะมีทีม ซี ซี สูงๆไม่กี่ทีมนะครับนะซึ่งก็อันนี้ขอชมแย้นะว่าแย้ปรับปรุงนะครับหรือหาวิธีเปลี่ยนได้ดีนะครับโอเคผมวันนี้คลิปยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากที่ดูจนถึงตอนนี้นะครับยังไงก็ฝากคอมเมนต์อะไรไปด้วยนะขอคอมเมนต์ว่าแบบว่าไปเอมใช่เอมสุดหล่อก็ได้ <laughs> โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็เล่นเกมให้สนุกนะครับขอบคุณมากครับ